โคตรนี่ ความใหญ่นี่
ใส่หม้อ มื้อนี้กะกราบทักทายสำบายดีพี่น้องเบิดสกุลทุกคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศแม่น้องโซกาขอกราบทักทายสำบายดีมื้อนี้กาสำบายดีตอนแดงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กาแม่น้องโซก็มาจากนาพี่น้องเอ้ยมัดข้าวซ้ำมื้อนี้สนอกมื้ออื่นก็จะได้ทำการป่นบ่ซั่นซะเนาะเก็บกู้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้ออื่นเฮาจะได้ทำการป่นข้าวแต่ว่ามื้อนี้กาแม่น้องโซว่าสิลงสวนพี่น้องเอ้ยหาเก็บผักมากินสนอกอือพอหยังก็เอาว่าซั่นซะแต่ว่าสิไปเด็ดดอกผักมาสิมาซุปกินมื้อแลงอะนะแล้วก็เอามาคั่นส้มเนี่ยผักก็เลย ลงไปเบิ่งสวนเซ่เลยพี่น้องเอ้ยผักหญ้าใหญ่ส่ำใดแล้วนะแต่ว่าบ่ได้ลงหล่นเนาะไปมื้อนี้กาไปกับพ่อน้องโซ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซ่ก็ขอกราบขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมช่องของแม่น้องโซ่เนาะมากดไลค์กดแชร์ตลอดมากะกราบขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวดูไปนะแม่น้องโซ่พี่น้องว่ารอบแรกมื้อนี้สิได้หยังกินสะดอกไป
สำบายดีพี่น้อง ลงหาเก็บผักพี่น้องอยากกินผัก
เลาะหาเก็บผัก
อยากกินซุ่มผัก
ไป มันสิค่ำสะดอก น้องโซ่ก็อยู่น้ำยายเพิ่นบ่ได้ให้ลงน้ำมื้อนี้ เพราะว่ามาแต่มัดเข่าค่ะเกือบใกล้จะค่ำพี่น้องเอ้ยก็ต้องแบ่งเวลาไป ย่างให้มัน ตอนนี้ก็ย่างหอดสวนเลยพี่น้องเอ้ย ล่นแล้วแม่น้องโซ่บ่ได้ลงมาหาแต่คุ้มเขา เขาก็มัดซ้ำตอนแรกมื้อนี้มื้ออื่นก็พ่นเลยพี่น้องเอ้ย พ่นแล้วก็ คือบอกแล้วแหละก็ว่าสิได้ไปหาแม่น้องกีบแต่ว่า ต้องได้ขึ้นไปส่ง ทางน้องซ้ายก่อน เมื่อวานน้องสาวพี่น้องเอ้ย จังสิได้ไปหาแม่น้องกีบอีก เดี๋ยวเอาลงไปเบิ่งสวนห้องก่อน เก็บผักอันนั้นผักกันน้อยไปหากันสมใบกิน มาและจังแบเก็บผักกาดดอกบ่ได้เมื่อซุปบ่แรง บรรยากาศยามแรงผักสวนซีพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวบักกะโพดใหญ่ใหญ่ไปแล้ว ลุ่นเทื่อบ่มาอุ้ย ผักกาดก็มีแต่อันใหญ่ๆหมด ปาดกระโพดงามไอ้ดี ผู้กระโพดเขียว ผู้ กระโพดกับเครือทั่วเลยแถวนี้ อ่าดู นี่ แต่ว่ากระโพดก็ ใหญ่คัก ส่วนหมักทั่วก็ออกเครือใกล้จะออกดอกเลยพี่น้องเอ้ยใกล้จะเป็นหมาก นี่พอลงโซ่เราเก็บเอาผัก ผักกัดหน่อยก็หลายหลายเลย อ๋อผู้ทั้งผู้แห้งเขียวผักกัดหน่อย เดี๋ยวเก็บเอาพอดีเมื่อใดกันสม แล้วก็เมื่อไว้กินมื้ออื่นเนี่ยเพราะว่าเขาจะทำการพ่นเขา แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หยังกินพ่นเขามื้ออื่นก็ได้ อ่าตัวผักกัดหน่อยหลายดีนี่ ผักใหญ่ใหญ่ไปแล้ว ซัมพอดีกินพี่น้องเอ้ยคันแต่ว่าให้ใหญ่กว่านี้มันก็จะหึ่นได้ มันจะหึ่นแล้วมันจะซี่ดังแต่ว่าเขาลกไปซ้ำนี่นะพอดีขั้นสม ไปเขาก็ตัดหากมันออก ผักเขียวงามๆ
ใหญ่งามคักพี่น้อง กินกับลาบนี่แซ่บ
แต่ว่าบ่อนนี่มันอยากจะที่แน่เลย เลยจะเป็นกกแหลบ แต่ว่าทั้งง่ายกะ ลกไปตลาดอยู่แต่ว่า มันหลายไปหน่อย อีกอย่างกะแม่น้องโซ่ว่าท่านได้แล้วเขานะเราก็เลยบ่ค่อยมีเวลาไป เพราะว่ายังค่าเอาน้องโซ่เพราะว่าแม่น้องโซ่ไป เกี่ยวเขา อ๋อตุ๊ผัก จะพักทั้งหมดพี่น้องเอ้ย นี่แต่พักกัดหน่อยนี่
ยามบุญนี่กินกับลาบนี่คักขนาดพี่น้อง มักกินกับลาบงัว โอ้โหงาม
ผักกะเอารอนเดียวกับเรียกเต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย กะเมื่อไว้กินแน่บ่อื่นเพราะว่าคือแม่น้องโซกเว้าอะไรแม่น้องโซสิทำการพ่นเขากับพอได้กินกับจุกับแจ่วกับหยังว่าซั่นซะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิกินหยังมื้ออื่นนะแต่ว่าบัดแลงนี่ว่าสิเก็บ เดี๋ยวเก็บผักอันนี้แล้วแล้วเฮาก็สิไปเก็บเอาผักกาดดอกพี่น้องเอ้ยเพื่อเบิ่งซุปบัดแลง เดี๋ยวเราเบิ่ง ผักก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากระโพดง่ายก็ใหญ่คักนี่ มีแต่ผักทั้งหมด คันแต่ว่าขายนำบ่ทันนี่ก็เป็นหลอกพี่น้องเอ้ยคันแต่ว่าเป็นหลอกเฮาก็เอาอัน ปาไว้ให้เป็นดอกนะเขาก็จะเอาในมัน ใบบานปีใหม่ว่าซั่นซะปีต่อไป พาโต ผักง่ายพี่น้องเอ้ยขายน้ำสิบ่ทันนะผู้ ร้อนนะแห้งหลายซั่นดอก พาโตทางนั้นสิเป็นอัน มักกะโพดแล้วก็มักถั่วลำ รู้จักบ่พี่น้องมักถั่วลำคืออะไรมักถั่วลำที่ว่าเขาใส่ห่อข้าวต้มเลยพี่น้องเอ้ย มีดดำๆนั่นน่ะ ผู้ แถวพี่ก็ใหญ่หมดล่ะ เดี๋ยวแม่น้องโศกสิพาไปเบิ่งสวนป่าแม่น้องโศกอยู่หิมเซ เขาแต่ว่าสิใหญ่คักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาจะปลูกก้อนหญ้าเด้ น่าสิใหญ่คักเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน
เริ่มสิดอกครับ
ปาโต ตัวนี้สิเป็นสวนป่าแม่น้องโศกพี่น้องเอ้ย กระโพดแล้วใหญ่แล้วซั่นดอกอื้อ พุ่น กระโพดใหญ่คัก อากาศหิมเซยามแลงพี่น้องเอ้ย ปาโตเขียวอุ้มทุ่มที่เห็นแถวเขียวนี่แม่นผักทั้งหมดพี่น้องเอ้ย ปาโต แต่ว่าบักทั่ว บักทั่วก็ใกล้สิเป็นหลอกเลยนะนี่ ธรรมศาสตร์ล้วนๆพี่น้องเอ้ย ตะเว้นกะยับลงยับลงแน่ล่ะ เดี๋ยวจะน้อยแม่น้องโซก็สิไปเก็บผักกาดลอกแล้วก็เมื่อ มาค่ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าอันคือแม่น้องโซเว้านั่นแหละ มัดเข่าซ้ำอยากให้แล้วสนอกแต่ว่าแม่น้องโซบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะตอนมัดเข่าก็เลยกายันพี่น้องเบื่อนะคันสิรับชมคันสิถ่ายตั้งแต่อัน มัดเข่าสนอกเออ ยัน เอฟ ซี เบื่อสิน้อยสิว่าแม่น้องโซคือว่าถ่ายตั้งแต่อันเกี่ยวเข่าสนอกหยอดย้ำเกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ยก็ต้องคุ้มจะหน่อย หาแต่ว่าแบ่งเวลา แบ่งเวลาหาอยู่หากินคือเว้านั่นแหละ ที่ก็ไปตอนเช้าบางที่ก็ไปตอนแลง ปู ปูยย่างไปแถวนั้นแต่สีม่วนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่น้องโซกาบ่มีเวลาเลาะเลี้ยวโอกาสหน้าจังสิ ไปเลาะให้เบิ่ง หิมเซพี่น้องเอ้ยมีแต่ผัก กุกกระโพดเขียวเขียวงามพี่น้องเอ้ยผักปลอดสารพิษสนอก อือปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังปลูกป่าธรรมชาติ น้ำหมอกน้ำหมอกจะพรมแต่ว่าพ้นกะ คือสิมือตกเลยพี่น้องเอ้ย จะว่าบ่เห็นตกหล่นได้นี่ หาแต่ข่าวว่าพายุสิมาตั้งแต่สุดน่ะก็คือบ่เห็น คือสิหมดเลยเด้อซั่นดอก เดี๋ยวโอกาสหน้าแม่น้องโซสิพาเราอิมเซ ไปเบิ่งหมากกะโพด หมากกะโพดแล้วก็ผักแล้วก็หมากถั่ว แต่ว่ามื้อนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวแม่น้องโซไปหาเก็บเอาผักกะหลอกก่อน เพราะได้เมื่อกินมาแดง เดี๋ยวย่างไปเก็บเอาผักกะหลอกก่อนเพราะว่า โพดปลาแต่ไม่เช้านี่ ผักกาดเล็ดไปบางมื้อวานมื้อซืนนี่พี่น้องเอ้ยผักกาดหลอกก็ได้ เล็ดรอบสองเลยแหละ งวดสามงวดสี่ก็น่าสิหมด แต่ว่ายังถางบ่ทันแล้วอยู่หญ้าก็ดีเพราะว่ายังบ่ทันมีเวลาคือเว้าแหละ ทั้งตาทั้งยายก็ได้เพราะว่ายังคุ้มเขาอยู่ คันเฮาบ่ทันแล้วเขาก็ จะบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย คันแต่ว่าแล้วเขานี่ก็ตาแล้วก็ลงมาอยู่สวนพี่แหละ มาถางสวนแล้วก็ปลูกหมักแตงคือแต่ละปี ผักกาดโลกกับปลาโต เล็ดไปบางสองมื้อนี่พี่น้องเอ้ย จุรูจุรูหลอกจนหมดได้ไร อ่าโต ใหญ่ไว้คักซะดอก
ซุปใส่ผักแพรว พอดีเต็มกระตาเด้อ ว้านี่ผักกาดโตดตินี่ นี่แล้วก็มาซับใส่บนนี้ผักกาดโตดนี่ ความใหญ่นี่
อ๋อตัวกัดมันใหญ่ โลกก็กำลังออกลายขนาดพี่โอ้ยแต่ว่าต้องย้ายไปท่านไปตลาดเถอะถ้าแม่น้องโซกพ้นเขาแล้วบ่ได้จังสิไปจังสิได้มีเวลาไป โอ้เก็บสองเทื่อแล้วยังหลอกหลายหลายซะเนาะ ปูผักเสียน ผักเสียนก็ได้เด้อนี่ ไปขั้นสม ตัวนี้สิเป็นผักแพรวอู้ ผักแพรวออกหลอกไปละ
เก็บเมื่อใส่อะ
หลอกผักแพรวไปตรงไหน เนี่ยมันโซกเก็บมาใส่ซุปผักก่อน พอพอน้องโซกเพิ่นมาเอาผักแพรวมาใส่ซุปผักเนี่ยพุ่นนะ ผักแพรวนี่เหมาะกับการสวกไก่พี่น้องเอ้ย อือคักสวกไก่ไปจังซี่โอ้ยเมามากคืออยากต้มไก่ซะเนาะ กินหลายก็รับไก่ในคอกก็เลย <laughs> แม่น้องโซก็ได้ ก็ว่าไปพี่น้องเอ้ยคันมีพ่อหาก็หาไปคันยามบ่มีก็คือว่านั่นละ เอาในคอก บัดเวลาเฮาไปค่ำมามืดว่าซั่นซะ คันพอมีเวลาเฮาก็หาเลาะเก็บ อุ้ยหอมหอม เดี๋ยวเก็บหอมจีน หอมจีนก็กำลังแพร่
พ่อเลยพี่น้องเต็มกระตาเลย
ไปเมื่อพอน้องโซมันสิค่ำล่ะ
เอาหลายก็บ่มีหม่องใส่
กระตาหน่อยจะเต็ม เก็บซ้ำพอกินเดี๋ยวอีกสองมือแม่ ทางง่ายเราก็จะเก็บไปตลาดอีกนะเราก็จะค่อยเก็บไปบ่หลาย เดี๋ยวมันโซกับสิในเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพราะว่ายามมันค่ำ นี่ก็โมงสิค่ำได้ประมาณห้าโมงเลยสนะ เดี๋ยวกลับมาพอกันอยู่เฮือนกับแม่น้องโซก ตอนนี้ก็แม่น้องโซ่ก็ได้มาฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ย ย่างจนเมื่อยซะดอก สาวไวๆอย่ามันค่ำ แต่ว่านี่ก็ค่ำมืดจักหน่อยเพื่อฮอดไกลเดี๋ยวก็หาให้อยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้เพราะว่ามันก็ค่ำนะ เดี๋ยวเก็บผักออกก่อน สิต้มแล้วก็ซุปพี่น้องเอ้ยปลามันนี่มีแต่กาบใหญ่ คือสิบานเลย ต้มแล้วก็ซุปแน่แล้วก็เฮ็ดต้มจำแจ่วแน่ซุปเอาครึ่งหนึง ส่วนผักกาดน้อยนี่ก็แม่น้องโซสิตัดตีนแล้วก็ล้างแล้วก็คั่นส้ม เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เดี๋ยวล้างผักก่อน อ่ามีแต่บุหลกบุรู้ ขัวใส่ซีนหมูฮาลัง เอฟ ซี บอกแม่น้องโซ่ว่าขัวซีนหมู อยากอยู่ขัวซีนหมูพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ทันได้ลงไปซื้อซั่นเนาะ ก็เลยต้มซุปก่อน การบักใหญ่บักใหญ่มันนี่ คือสิหวานนี่ ใส่หม้อ เดี๋ยวข้างไฟก่อนเครื่องปรุงกับแมงโซกใส่เรียบร้อยไปเลยปรุงเกือบเป็นนัวพี่น้องเอ้ยเพื่อได้สดน้ำแน่ซะเนาะแล้วก็แบ่งซุปแน่เดี๋ยวถามันเปื่อยแล้วเขาจะเอาลงมาสีแล้วก็ซุป เดี๋ยวระหว่างตามมาพดแมงโซกมาเล็ดผักใบก่อนเพราะว่าสิคั่นสม มาเล็ดหามันออกแต่ว่าหามันก็จะอ่อนๆนึงได้ นี่เห็นไหม กระเด็ดเอา คั่นสม คั่นสมผักกาดน้อยสุดแซ่บพี่น้องเอ้ย กินกับปิ้งปูปิ้งปลาเข้ากันดีดีเลย มาตะพุ่นเขาแล้วก็อยากเมื่ออยู่หาแม่น้องคลิปก็เลย เห็นอันแม่ซีไร่โทรมาว่าอันไปขวดเขียดทรายพี่น้องเอ้ย อือทั้งเรามีเขียดทรายเลยเขียดทรายหลายแล้วว่ะขวดมือนั้นได้บักหลายนึงอุ้ยแม่น้องโซกว่าอยากนำเด้เนาะออมพี่น้องเอ้ย ออมเขียดทราย ใส่ผักซีใส่ผักกาดหลอกนี่ สุดยอดเลย ส่วนผักกาดน้อยกะแม่น้องโซกเด็ดเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวผู้ที่เต็มซ้ำเลย คันไปคั่นก็ได้น้อยเดียวก็เอาเนาะคือว่านั่นละนี่เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เดี๋ยวล้างผักก่อน ส่วนผักกาดกาล่างเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันจะโซก กัน เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อต้มผักก่อนเดี๋ยวอย่ามันเปื่อยโพด ส่วนหม้อต้มผักกะ โพดดวงๆอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิเปื่อยคักแต่ว่าเขาได้เปื่อยได้ก็บ่อยากคักได้สุกอะไร เดี๋ยวมันโซกปงก่อน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวตักผักออกสีก่อน ตักกับบริตักเบิดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาก็แบ่งไว้แน่เพราะว่าทั้งตาเรากินจำแจ่วเนี่ย เรามากิน ส่วนผักกาดมันสุกสีเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ เป็นต้นน้อยๆนะ นี่มันสุกสำคัญซุปก่อน เดี๋ยวใส่บักพริกก่อน ตามด้วยข้าวคั่ว ทำการปรุงมัน เป็นนัว เกลือ ใส่หลายมันจะเค็ม ตามด้วยน้ำปลาแดก นี่ มะนาว ผักหอม ปลาหอมคักเนาะมัน โอเคเดี๋ยวซีมมันก่อน อืม ให้เคยต้มกิน ไม่กินนั่นนี่ก็แซ่บเลย นี่พี่น้องกับข้าวแลงแม่น้องโซกมื้อนี้กะ ไล่เมนูผักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกินผักจังมีวิตามินสนอกอื้อ ตัวนั้นต้มผัก เจียวเหนียว ซุปผักพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ตัวนี้สิเป็นทอดผัก ปลาตุกอาหารมื้อนี้มีแต่เมนูผัก โอเคมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกับแม่น้องโซกมื้อนี้อยากข้าวแห้งแล้ว อุ้ย ซุปผักตัวนี้ อืม
ชิมเบิ่ง ใช่เลย
หืม
ชิมเบิ่ง
ทอดผัก นี่
โอ้บ่อยากกินดี
ใช้น้ำมัน
อืมตั้งแต่แล้วบ่กินทอดเด้ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่กินทอด พอกินเดี๋ยวส่วนหลายแล้วจะเป็นเมื่อยพอนะ
นมเขาที่ปาก
แซ่บบ่น้องสุ ซุปผัก
หืม
อืม
อ่าคอยคอยแก้ว คอยหนึ่งเนี่ย
ก็ใช้ก็เจียวครับ
ถั่วแจ่ว
โอ้โอ้โอ้ย
มา
บักสกหวาน
โอ้ย แล้วนี่ทนก็จะเฮ็ดคำใหญ่
ทำให้อื่นว่า
พอกิน กินบาลานจะเอาที่มันลง เฮ็ดอยู่ทำกินมัน อืม ขอคนหลายมันก็ของเขาหรอ ตอนนี้ก็แม่น้องโซ่ก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็ คลิปนี้สิได้ขอปิดไว้ก่อนเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเราจะพบกันใหม่ แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไปส่องของแม่น้องโซ่ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป ถ้าว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซ่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่า กดติดตามฝากไว้ช่องของแม่น้องโซ่ในเด้อพี่น้องเด้อ